สวัสดีครับทุกคนเลยจะพาทุกคนไปตามล่าหาโมเดลที่ mega plaza บอกเลยว่าแบบอยากไปมานานมากเลยคือแบบไม่ได้ไปสักทีทุกคนวันนี้ก็เลยจะไปก็ไม่อยากรอช้าก็ไปกันเลยดีกว่า
ตัวใหญ่ด้วย
วันนี้น่ารักอะ ของน่าซื้อเยอะมากทุกคน
อยากได้มากน้องตัวใหญ่มากเลยนะ
เฮ้ยน่ารักนะเนี่ยสีชมพูด้วยไปชมชมพู
เนี่ยน่ารัก แป้งชมก็ต้องชมพูป่ะ
นี่
อุ้ย ของเต็มเลยอ่ะทุกคนวันนี้คนเยอะมาก
วันนี้สั่งอันนี้มานี่สั่งอันนี้มาแล้ว
นี่ประวินเขาไปตามสั่งมา
จะมาเป็นกล่องสี สั่งอันนี้มาแล้วแต่อยากได้อันนี้ด้วย
เนี่ย แพงอะไร
6,000
ราคา 6,000 ทุกคน
นี่
แม่ ปูน้องปูปิ้มดูดิ
ตัวใหญ่มากอะ
น่ารักมาก
อุ้ย
อุ้ยมีใครชอบอาเนียปะนี่เดี๋ยวพามาดูอาเนีย นี่น้องอาเนียน่ารักมาก ส่วนสกาวแพนด้าพี่แป้งชมว่า นี่ Powerpuff Girl ใช่ปะอ๋อมันเป็นสายชาร์จ
เออ
อันนี้เป็น Powerpuff Girl ที่มันเป็นรุ่นสายชาร์จค่ะทุกคน อันนี้ตัวอย่างคืออะไร
อันนี้อะไรวะ
ไม่ใช่ดีมูเหรอ
ไม่น่าใช่
ถ้าสับสนอะดูไม่เป็นอะดูไม่เป็น
มาร้านต่อไปทุกคนร้านนี้จะดังเหมือนกันนะเนี่ยเคยเห็นใน TikTok นะ
ตอนนี้นะคะพี่แป้งชมอยู่อีกร้านหนึ่ง16,000แต่ตัวใหญ่นะตัวใหญ่แบบตัวใหญ่ตัวใหญ่บึ้มเลยอ่ะ
มอลลี่ตัวใหญ่มาก กอดได้เลย
นี่ โอ้ยังไงอะลังเลอะ
อ่ะปล่อยใจปล่อยใจเอาตัวนี้แหละ
เฮ้ยแต่มันน่ารักทุกตัวจริงว่ะ
เออ น่ารักทุกตัวเลย
อ๋อมันมี secret อ๋อมี
มีปะมี secret ด้วย
secret อยู่ล่างสุด
ใช่
มันไม่เลือกเลยแก อ๋อ
ไม่คาดหวังไม่ผิดหวังไง secret
อ่ะ มีคนเสียตังค์แล้วจ้า รู้สึกยังไงบ้างอุ้ยเงินสดเลยเหรอวันนี้เงินสดมาเหรอ
ไปพี่ไปแกะเลย
มาเลยว่าคนนะ
อุ้ย ออซูล่า
นี่ที่แป้งชมชอบเลย
ดิวอีกแล้ว
ทีนี้มันเอาแต่ดีมูเนาะ
มันไปใต้ทะเลนะ
แต่ซื้อมาก
เฮ้ย ตัวนี้เคยเห็น TikTok ปะ
น้องน่ารักอะแกตัวเนี้ย ตัวนี้น่ารักมาก
มันจะมีตัวเป็นนุ่มๆด้วยที่แบบบีบแล้วมันจะแบบเหมือนสกุชชี่อ่ะ
น่ารัก
ในตัวอะไรอ่ะ
ใครเป็นสาวกวันพีซก็ต้องมีนะ
ดูหน้ามันดิ ตัวนี้
แพนด้าแดง
ใครเคยดูของดิสนีย์บ้างมันจะแบบเห็นเลยอ่ะ มันชื่ออะไรนะ
แพนด้าแดง
เออชื่อไม่ได้ไหนจบ เฮ้ยอะไรนะ
เฮ้ยใช่หรอชอบตัวนี้หรอ
เออน่ารักนะอันนี้เป็นอีกตัวที่เล็งไว้เลยอ่ะ
ปวินชอบตัวไหนที่สุด ไหนชอบตัวไหนที่สุด
อ๋อมันน่ารักทุกตัวเลยอ่ะยกเว้นแบบเออแต่ไม่อยากได้ตัว
ชอบทุกตัว อ๋อไม่อยากได้ตัวนี้ ราคาเท่าไหร่
360
36เฮ้ยได้อยู่36
เราไป สุ่มแบบปล่อยจอยปล่อยใจ
ไม่ลองขยงเขย่าบ้างว่าแบบชอบตัวไหนอะไรอย่างเงี้ยลองจับดูเรามาถึงมือเราแล้วนะ มีความเลือกนาน
อันนี้หนักอะหนักสุดเลยอะ
เฮ้ย secret เปล่ามึง
ได้หรอ
secret เปล่า
secret ไม่สวยอะ หนักสุดอาจจะเป็นหนักหัวมันไง
อ่ะลองคุยกับบอลดิล่ะบอลดิบอลมันเลือกเก่งนะ
อืม
หนักสุดเลย
ได้เลย
เออใช่เลยหนักสุดหนักหัวมันก็ไม่เอา
นักสื
secret ตัวใหญ่อะ secret หาง่ายนะ
บอลมันน้องไม่อยากได้ secret
ตัวนี้น่ารักนะ ผึ้งน้อย
พี่ชอบไปนั่นอ่ะ พี่ชอบตัวนี้
ไปไหน เออนี่น่ารัก
นี่อยากได้ตัวนี้ที่สุดอ่ะโอวิน
ตัวนี้เหมือนไอ้นี่เหมือนไอ้นี่เลย
ชอบตัวเนี้ย
เหงาจังงานน้อง 280
อันนี้
ไหนได้แล้วเหรอ
แหละ
โอเค
มันจะพาโชคเรา
จะพาโชคเราเอาไป จ่ายตังค์อีกแล้วค่ะมีคนเสียเงินอีกแล้ว เป็นไงหน้าตาของคนเสียตังค์
ก็เจียนๆนิดนึง อุ้ยทุกคนอันนี้น่ารักมาก น่ารักมากอะดูหน้ากล่องดิ น้องน่ารักมากตาน้องอะ
ซื้ออีกตัวแล้ว อันนี้ซื้ออะไร
ตัวนี้ต้องการ แต่ระวังไม่รู้
น่ารักชอบตัวไหนชอบทุกตัว
ชอบทุกตัวแต่ว่าส่วนตัวอยากได้ตัวนี้ดูแบบชิวๆดีชุด
โอเคมีข้างหลังด้วยนะ ข้างหลังก็เหลือเยอะนะ
เราจะเอาตัวหนักสุด อันนี้หนักสุดอ่ะ นี่แหละคนมันจะโดนนี้
โอเคไป
ดูลง
มีอ๋อ ขอบคุณมากครับ
ได้แล้ว เออ
มาทุกคนนี่คือทั้งหมดที่เราซื้อมาแอบมีตัวนี้ผมด้วยเพราะว่าเราสั่งมาจากออนไลน์ทุกคนเป็นลาบูบู น่ารักมากอ่ะเราจะมาเริ่มจากกล่องนี้ก่อนทุกคนเพราะว่าน้องน่ารักที่สุดเลย ดูดิน่ารักมากเลยนะอันนี้กล่องละ380นะครับดูกันว่า เราจะได้ตัวไหนแต่คือขอดูก่อน อยากได้ตัวนี้ที่สุดอะทุกคนตอนแรกอยากได้ตัวนี้แต่ตอนนี้อยากได้ตัวนี้แหละสวยแบบน่ารักมากเอาจริงๆป้าอยากได้ทุกตัวนะแต่เท่าที่เรารู้สึกอะมันหนักมากเลยนะกล่องเนี้ยอาจจะได้อันนี้ก็ได้หัวใหญ่ๆเนี่ย ได้หัวใหญ่ๆแน่เลยทุกคนความรู้สึกนะ เราจะมาแกะเลยมันจะได้อะไร จริงๆเขาให้เอาบัตรแข็งๆนะครับทุกคนมาเปิดตรงกล่องตรงตูดได้เพราะว่ามันจะทำให้กล่องอะยังคงความสวยงามอยู่แต่คือเราไม่มีบัตรแข็งแล้วก็เลยขอเอาบัตรพิกซี่มาก่อน บัตรย้ำหมดแล้วทุกคนหูกาวหนาวเหมือนกันนะเอาไปตรงนี้ก่อนปึ๊บปึ๊บชึบชึบ อันนี้คือขอขาตั้ง ก็ได้ตัวอะไร อ๋อน้องกับหัวอยู่ แป๊บนึงนะ มีความหัวมันกลมๆมากเลยอะ ทำไมมีความรู้สึกว่าเหมือนจะได้แป๊บนึงนะ เราจะยังไม่ดูการ์ด รู้สึกว่าเหมือนจะได้ว่า นี่ <laughs> ตัวที่หัวมันใหญ่ๆแบบเหมือนนักประดาน้ำอะ น่ารักอ่ะ เฮ้ยตัวนี้อยากได้เหมือนกันนะแต่ว่า เฮ้ยมันอุ้ยมันโอ้ยตัวจริงมันน่ารักกว่าในแบบรูปมากทุกคนเป็นตัวที่ชอบเหมือนกันนะตัวเนี้ย และน้องมีพ็อปมากมีพ็อปอะไรอ่ะมันเอาไว้ใส่ตรงคออ๋ออุ้ยน่ารักอ่ะไปดูการ์ดกัน อุ้ยการ์ดสวยเหมือนกันนะทุกคนตัวเนี้ย ตัวนี้ชื่อว่าตัว ไม่ใช่ราชา เพราะว่าอ๋อเนี่ยไม่ใช่ราชาเพราะว่ามงกุฎอยู่ตรงคอไม่ได้ใส่ตรงหัวก็เลยไม่ใช่ราชานั่นเอง <laughs> อ๋อนี่เขามีขาตั้งไว้ให้ทุกคนเผื่อจะตั้งโชว์อะไรอย่างงี้แกะเลยแล้วกันไม่รอเลยนี่ทุกคนพอใส่ปุ๊บมันก็จะตั้งได้เอาไปตั้งแบบตรงๆได้ตั้งสวยๆงามๆมาต่อมาเราจะแกะตัวนี้ อันนี้จะเป็นคอลเลกชันเกี่ยวกับว่าเป็นป่าตอนกลางคืนนี่ทุกคนเพราะว่าชอบในคอลเลกชันเนี่ยมันดูแบบเงียบสงบดีอะอยากได้ ตัว ได้เห็ดแล้วตอนแรกไม่อยากได้เห็ดตอนนี้อยากได้แหละแต่ว่าไม่อยากได้ตัวที่มันเป็นค้างคาวนอนหงายอยู่อย่างนี้แล้วก็ secret ก็ดูแบบว่า ยังไงไม่รู้อะเอาเป็นว่าอยากได้เห็ด แต่ได้ตัวไหนก็ไม่ติดเหมือนกันทุกคนเพราะว่ามันน่ารักหมดเลยที่เราเลือกมาเนี่ย เฮ้ยอันนี้ก็แกะง่ายอะ มันมีการ์ดแล้วว่าทุกคน เราจะไม่มองการ์ดนะทุกคน เราขอลองจับก่อนนะว่าจะได้ตัวอะไร เฮ้ย ทุกคน ความรู้สึก ชัดเลยทุกคน ชัดเลย ได้ตัวนี้แน่นอน100%ตัวนี้ 100%มาแก่เลยว่าจะใช่หรือเปล่าแต่คิดว่าใช่ ได้ตัวนี้จริงๆด้วยทุกคนที่เราทายมาเมื่อกี้ อุ้ยแต่น่ารักเหมือนกันนะเนี่ยน่ารักมากเลยอ่ะหัวน้องจะเป็นแบบว่าสีแบบว่าใสๆอะทุกคนแต่ก็ไม่ได้ใสขนาดนั้นแล้วต้องปีกอะทุกคนมันจะแบบว่าเป็นยังไงอะตรงปีกก็จะแบบว่าขยับได้แบบว่าอ่อนได้ มากล่องต่อไป มา ตัวต่อไปเราจะเกะเอ้ยเกะตัวต่อไปเราจะแกะน้องราบูบู โอ้ยก็แต่ว่าตัวนี้เราชอบสุดทุกคนเราจะแกะตัวสุดท้ายแข็งมากอะลาบูบูเพราะว่าน้องแบบว่าเป็นแบบว่าตัวพระเอกซีรีส์เกาหลีก็เลยบอกว่าต้องแข็งนิดนึงเปล่าไม่เกี่ยวพูดไปมั่วเอ๊ะแข็งมากอะอันเนี้ยมีการ์ดไม่ดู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 คือ อยากได้ตัวนี้สุดๆตัวนี้สุดๆแต่ไม่อยากได้ตัวนี้ ไม่อยากได้ตัวนี้เลยไม่อยากเลย ฮ่าฮ่า ทำไมจับเรารู้สึกเหมือนได้ตัวที่ น่าเกลียดอะ ลาบูบูของฉัน อีตัวน่าเกลียดน่าเกลียดแต่จมูกใหญ่ๆเนี่ย อาจจะไม่ใช่ก็ได้มั้ง ได้ตัวนั้นจริงด้วยทุกคน อุ้ยแต่ว่ามันก็ไม่ได้แย่แต่ก็ไม่ได้ดีอ่ะ ก็อยากได้ตัวอื่นไง จบปะ คือการ์ดของน้องทุกคนแต่ตัวจริงมันก็ดีกว่าในภาพนะเอาจริงๆไหมภาพมันดูแบบน่าเกลียดแบบโคตรน่าเกลียดเลยแต่พอตัวจริงมันแบบน่ารักอะทุกคนเรามากล่องสุดท้ายของเรากัน ทีมู Jurassic World บอกเลยว่าอันเนี้ยน่ารักทุกตัวน่ารักทุกตัวจริงๆอะไม่มีตัวไหนไม่อยากได้เลยทุกคน แต่ถ้าไม่อยากได้ที่สุดเหรอ ไม่อยากได้ตัวนี้ แต่ว่าอยากได้ที่สุดคือตัวนี้ทุกคนตัวเดิมใจเดิมน่ารักเหมือนน่ารักทุกตัวเลยอะตัวเนี้ย เรามาแกะกันเลย มาเรามาดูกันว่าจะได้ตัวไหน ความรู้สึกเหมือนจะได้ตัว ความรู้สึกเหมือนจะได้ตัวนี้ แต่ก็ได้หมดเลยนะคอลเลคชันเนี้ยทุกตัวได้เลยอ่ะ 1 2 3เราจะลองจับดูก่อนนะทุกคนเราจะไม่ลืมตาจนกว่าจะแบบว่า จับเสร็จ เฮ้ยมันมี2ส่วนทุกคน มันมี2ชิ้นมันไม่ได้มีแค่ตัวเดียว นั่นนะทำไมตัวนี้มันวางไม่ได้วะ แสดงว่าต้องขี่อะไรได้เลยมันวางไม่ได้มันต้องมีพ็อปมันได้เลยอะ อะไรอ่ะ เฮ้ย ตัวนี้อยากได้ ตัวนี้แล้วได้พอดีเลยทุกคนโอ้ยมีพ็อป4อันเลยอ่ะเนี้ยน้องอลังการมากพ็อปเยอะมากมีพ็อป4ชิ้นเลย แบบจุใจก็จะมาแกะก่อน อันนี้ก็จะเป็น ไข่ของไดโนเสาร์จะมีหนึ่งอันที่แตกเพราะว่า ไข่ตัวนั้นอ่ะมันเกิดออกมาแล้วนั่นเองทุกคนก็จะมีไดโนเสาร์มาให้อย่างนี้เอาไปใส่ในไข่ว่าเป็นน้องแบบเพิ่งฟักออกมาเกิดอย่างนี้ทุกคนน่ารักมาก ก็อันนี้คือ อะไรอ่ะแว่นขยายเหรอ ทุกคน น้องก็อยู่ตรงตาอย่างนี้แว่นขยายน่ารักมากอ่ะแล้วก็จะมี ที่จด เลคเชอร์ไว้ตรงมือน้องอีกอันหนึ่งอันเล็กมากทุกคนอย่าทำหายนะถ้าซื้อมา เล็กมากอันเนี้ย น้องก็จะมีลายก้อนเมฆอยู่ตรงนี้ทุกคนเล็ก น่ารักมากแบบกำลังส่องดูอยู่ว่าไอ้เจ้าตัวนี้คืออะไร แล้วก็จบกันเลยนะครับทุกคนกับคลิปแกะกล่องสุ่มบอกเลยว่าน่ารักมากวันนี้ เสียใจได้ตัวนี้ทุกคนแต่ว่าไม่เป็นไรมันก็น่ารักเหมือนกัน แต่ว่าเรา complete ทั้ง3ตัวทุกคน ตัวนี้ก็เฉยๆแต่คือ2ตัวเนี้ยน่ารักเอ้าล้มเลยพอพูดปุ๊บล้มเลยน่ารักมาก2ตัวนี้แบบว่าน่ารักสุดๆเลยทุกคนเนี่ยตัวเนี้ย ดูดิดูน้องดิ น่ารักมากตัวนี้คือแบบว่า น่ารักมากแต่ถ้าถอดมงกุฎตัวนี้ออกจากคอได้คือดีมากแต่คือเขาตั้งใจให้แบบมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วทุกคนเพราะว่าตัวเนี้ยจะเป็นแบบว่าเนี่ยแบบว่าไม่ใช่พระราชา คือมันแปลทางอย่างจริงๆนะมันแปลว่าไม่ใช่พระราชาเฮ้ยลืมให้ดูการ์ด ของอันเมื่อกี้ นั่นนะ การ์ดน้องจะเป็นแบบว่ารูปไข่ไดโนเสาร์ตามตัวมาเลยนี่น่ารักมากแล้วก็จะแบบเป็นรูแบบว่าเหมือนแบบไข่กำลังฟักออกมาทุกคนอย่าลืมนะครับทุกคนเดี๋ยวจะมี EP 2 แน่นอนเราจะแกะอีก2ตัวนะครับทุกคนแต่ว่าตอนนี้เราสั่งมาแล้วจาก Pop Mart Official แต่ยังไม่มาส่งนะครับทุกคนรอดูกันเดี๋ยวมาแน่นอนเร็วๆนี้แกะแน่นอนใกล้มาส่งแล้วบ๊ายบาย